ม มาดูตอน ที่ลงสนามนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง การลงสนามของเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างตามไปดู ในดง ผู้ชาย มีแม่คนเดียวนี่ผู้หญิง ดุเก่งนะคะเนี่ยดุและจิกตาด้วย ว่าจำนวนเยอะขนาดไหน เอ่ออันนี้น่าจะเป็น สิบหกปีสิบแปดปีนะคะ ซ้อมใส่กัน เพราะเห็นอีกกลุ่มหนึ่งยังไม่เข้า อยู่สิบหกกับอยู่สิบแปด <coughs>
คนที่สองคนที่สองถอยออกไป เดี๋ยวกล้ามเนื้อไปในตัวเลย กระโดดตีเขา กระโดดตีเข้าสามเที่ยวแล้วก็ปิ้นนะ ปิ้นยาวมาเลย
ครับ
คนละห้าเที่ยว พอคนไอพอชุดแรกออกปุ๊บวิ่งมาพอชุดแรกออกปุ๊บวิ่งผ่านปุ๊บชุดสองลงไปเลย ให้ไปพร้อมกัน เดี๋ยวแบ่งให้มันเท่าๆกันดิ